คุณปู่มาจอดอยู่วัดด้วยค่ะมันนี่ เช็ดกระจกนะคะนี่สภาพด้านในก็ดีขึ้นแน่นะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาล้างคราบอีกทีนึง นะคะแต่กี่ดำก็ดีเด้ เช็ดกระจกออกค่ะ เช็ดคราบเช็ดกระจกออกให้สะอาดนะคะวันนี้มีเด็กมาช่วย เช็ดคราบเช็ดกระจกให้ใสวิ้งวิ้งเลยทั่วคันนะจ๊ะ กระจกตัวนี้จะเป็นกัน อันอย่างกับคันแนมเขาแนมออกจากข้างข้างในมันจะแนมเห็นแต่คันแนมมาจากข้างนอกอะค่ะเขาจะเป็นเนี่ย เขาจะเป็นฟิล์มติดแบบเนี้ย พอเขาเนี่ยมาเนี่ยมันจะใสวิ้งวิ้งแบบนี้ได้เป็นด่างผึ่ง นะคะ เช็ดแต่กระจกก่อนอันไหนอันนี้ก็ค่อยๆเช็ดมันสิไปอันนี้กัน อ่าเช็ดโซโคกเช็ดเช็ดเช็ด มีประโยชน์ได้ไหม
ก็มีประโยชน์อยู่นี่
บ่มีประโยชน์อยู่บ่
นี่อยู่นี่เสียเด็กหนึ่งสองสามสี่
เออเช็ดทำให้สะอาด ญาตินั้นบ่ได้ไปเที่ยวน้ำเขาเด้ไปทำความสะอาดซอยกัน
ถ้าบอกมือบอกมองกันคุย
สร้างมันหมอนั้นบ่ได้ไปน้ำดอก นะคะตอนนี้ก็สภาพเขากับสีอันนี้แน่นอนเดี๋ยวเขาค่อยมาดัดแปลงมาปรับปรุงเข้าไหมพื้นนี่ก็ต้องเอาออกให้เบิดนะคะ นี่ ปรับปรุงได้ประมาณหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เซตออกมือขึ้นนี่ต้องอาจจะเอาน้ำยาที่มันเป็นฉีดกระจัดขามันกัดออกอีกนะคะแต่ก็ดูดีกว่าเมื่อเมื่อก่อนหน้านี้นะนี่ทุกคนไปเห็นอันดำปื้อว่าสัน นี่ เช็ดกระจก
เช็ดบังนี่นะ
เช็ดก็จะฝ่าเหี่ยเช็ดเช็ดค่อยๆไป
ล้างรถละล้างหมดเลยค่ะคนสีกะเนี่ยสีเขาเป็นสีปกติแหละตะกี้มันสีมี สีเขาตายออกมานะคะคือคือซอกนะ เป็นเหมือนช็อกเลยขาวๆแต่อาจจะมีบางนิดน้อยนะคะทุกคนนี่
มันเป็นยังไง
เอา
นี่
ก็ต้องเช็ดสะอาด
อันไหนเขาอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ
คือบอกเขาเจ๊
ก็เช็ดค่อยๆเช็ดออกมันจะไปได้
แล้วก็สีเศษกระจกทั่วคันนะคะทุกคนนี่ เอากับอาหารก่อน นี่ค่ะ กระจกข้างนอกเขาจะเป็นแบบนี้ นี่เบื้องสีเขา เนี่ยค่ะสีเขาขาวอาจจะมีห้อยนิดนิดนึงดีขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ก่อนนะรูปคือขาวโบนี่ค่ะแบบนี้เลยอันใดขาวถ้าเขาอาจจะถูบ่ออกแห้งนะทุกคน เนี่ย เป็นขาวขาวขาวอันนี้นะคะทุกคน คุณปู่จอดอยู่ที่วัดนะคะวันนี้อยู่เอามาจอดไกลๆเจ้าของนะคะทุกคน เช็ดเอาขาในกระจกออกนะคะเพราะว่ามันอาจจะไม่เคยได้เช็ดเจ้าเสื้อ นี่ เมื่อเช้าก็ล้างออกค่ะในขอบในยังล้างออกเบิด นะคะ คือถูกล้างออกหมดนะคะทุกคนในศอกในยังในไงนี่ก็เช็ดออกตอนนี้ในขอบนี่ว่าในเช็ดออกอยู่ เดี๋ยวจะเอาทิชชู่เปียกมาเช็ดออก เดี๋ยวเป็นเฉพาะจุดยางเขาก็เด้งซัมมโลไปแล้ว นะคะยางเขาเด้งซัมมโลไปแล้วนะคะทุกคนนี่ นี่ อันนี้จะเป็นฟิล์มแบบนี้นะคะ อาจจะได้แก้แต่ติดไม้ด้วยจังไดคอยเบิ่งอีกทีนึงนะคะคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆทีละอย่างทีละแนว คุณปู่ดูดีขึ้นมานะคะ ล้างทำความสะอาด จากคุณปู่หนูซื้อมาสี่หมื่นบาทเป็นบอทุกคนล้างออก เพิ่มหนึ่งหมื่น ล้างข้างหันเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นตอนนี้เขาอยู่หกหมื่นแหละทุกคน จากสภาพเนาะ
แอร์พอเย็นไปเฮ็ดแอร์มาเลยเจ้าก็เย็นไปแน่
แอร์น่ะไปเฮ็ดมานะคะทุกคนแต่ว่ามันอาจจะแบบเย็นฉ่ำเลยแต่ก็เย็นเฉพาะจุดนี่แหละก็ถือว่าเย็นก็ดูก็ดีกว่าที่ไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคน
เป็นแนะนำให้ติดอ่าข้อค่อยห่อนอีกตัวหนึ่งคน
แม่เพิ่นแนะนำให้ติดคอยหอนนะคะทุกคนคอยสีอันนี้นะคะ
ไม่ค่อยสิช้ำกว่านี้
แมนแต่ว่าอนาคตอาจจะหือออกเบิดนะคะทุกคนนี่
มาใส่ไปเลย
อาจจะเอาออกหมดเลยนะคะเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกเท่านึงนะคะค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเหตุการณ์โอนการนั่นการหนีก่อนทุกสิ่งทุกอย่างก่อนนะคะ
คอยเฮ็ดแต่ละหน่อยเฮ็ดดีๆบ่ต้องฟ้าว
อืม
ยังไม่ต้องเช็ดเรียบเลย
ในขอบนะอย่าเพิ่งไปเซตที่เราโคกให้เซตแต่กระจกก่อน
แต่ยี่แหละเอาหนามมาถึง
เขาอยากให้
น่าอยู่ใส่
โอ้
กินนะ
มันได้กินแล้วมาไว้นั่นนี่เห็นแล้วพ่อยนั่ง
กินให้มันเบิดก่อนเอาไปถิ่มมันเปียกกว่าไปไป
เปียกจ้ะ
อืม
อืม
นะคะเขาจะเช็ดตามขอบตามอย่างขอบขอบขอบเพราะการอยู่เบิดเลยนะทุกคน อ้าวปิดแต่ปะนี่ นี่ก็มีคนไปฉีดอยู่ข้างในชิดๆๆด้วยค่ะทุกคน ก็จะเช็ดพวกนี้ออกนะคะทำความสะอาดขอบนี่ พวกนี้ก็จะซื้อยางมาเปลี่ยนใหม่ไปด้วยค่ะนี่เพราะว่าเขาอันนี้ไปเลย นี่ก็ทำความสะอาดเบื้องต้นนะคะ
มันจะรวบรวบไป
ทำความสะอาดเบื้องต้นก่อน นี่ก็จะมาเช็ดเพราะเขาเป็นกระจกข้างล่างเบิดนะคะทำความสะอาดไปก่อนนะจ๊ะ เบื้องต้นคุณปู่บัดดี้
ทำเอื้อไม่ทันเช็ดแล้วมันจะบ่มีลายแบบนี้
อืม
มันจะเอาขาดไปเลย
จะเป็นคราบกระจกนะคะคราบกระจกคราบนั้นคราบนี่ นะคะ นี่คุณปู่บัดดี้มันจอดทำความสะอาดนะจ๊ะ อ้าวเซ็ตเซ็ตเซ็ต นี่บันไดมันเป็นอันนี้หนูก็เซ็ตเซ็ตยำยำอันไหนมันเป็นขาวขาวก็เซ็ตยำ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 ก่อน เออเซ็ตออกก่อน เซ็ตกระจกเพิ่มอีกมือนึง เป็นเจ็ดละ
นี่จะตีมัน
เออเซ็ตออกไม่ขาวขาวออกมันก็สิดูดีขึ้นจะสีลายสีซ้ำนึงกระจกก็จะจับแห้งสีคุดออกข้างหน้ามึง <laughs> เออกระจกรุดปูออกเลยนั่นปุ่นปุ่นไปเซ็ตตะปุ่นปุ่นไปเซ็ตกระจกปุ่นไปเซ็ตข้างนอกก่อนข้างอันนี้ข้างหน้าให้น้าพ่อยซีดให้น้าพ่อยเซ็ตน้าพ่อยตัวสูงกว่าหนู อ้าวเซ็ตเซ็ต เออ เฮ็ดให้คือๆนะตี
ถือไป
อืมเซ็ตเซ็ต อืม เซ็ตให้ขอบออก
ตีมัน
อันนี้เป็นระบบ โชคอัตโนมัตินะคะทุกคน
ขำยัน
นะคะนี่ อันโชคมันเก่งนะคะทุกคนโชคเขาบ่มีความมันหนาแล้วเดี๋ยวค่อยสิซื้อมาเปลี่ยนใหม่ ระวังอันนี้ด้วยนี่มันตืดๆโคกไม่ต้องขึ้นไป
นี่ที่มันมันจะ
บ่ อืมมันในขอบไม่นอนแน่ๆเพิ่น อืม
ในกัน ระบบอัตโนมัติ ระบบมือ
ที่ไหนว่าได้กระจกแตกก็แตกห้อย
มันจะเกิดป่ะ
ไม่ห้อยเขาขูดกระจก
หนามันนี่ก็ไหลเขามานี่ป่ะ
มันมันไม่ขูดแตก
ลูกยาง
ยังไม่มีฟิล์มเลย
อืม แต่เราไม่ต้องไปฉีดเนาะข้างนอกไม่ต้องไปนะมัน
มีอยู่ฟิล์มแต่ฟิล์มมัน
เบิดสภาพแล้วนะ
เงามัน
พวกย่างอันนี้ก็อันนี้แล้วเนาะ <laughs> ย่างพวกเจาะไปละ
ถ่ายทำอยู่วัดเลยแน่นอนเนาะ
อืม คุณปู่นะคะนี่อยู่วัดนะคะทุกคน
<laughs>
วางเอมาเปิดร้านก็เอามานำนะคะว่าได้เฮ็ดกระจอกกระแจกไปเรื่อย
ขาเวลา
อืมพอได้มีแนวเฮ็ดอันนี้คันอันนี้ก็อาจจะได้เปลี่ยนใหม่นะคะผมย่างร่องย่างหยังเนาะเพราะว่ามัน มันเสื่อมสภาพไอ้โต๊ะกระจกนั่นน้ำไหลเข่าแล้วทุกคนที่ว่าเนี่ยขอบกระจกนี่คือมันเสื่อมสภาพแห้งน้ำไหลเข่าแล้วค่ะเพราะว่านุ่นล้างละ ล้างแล้วว่าเออน้ำมันกระเด็นเขาเนาะกระเซ็นเขามา
เคยมารถสี่หมื่น
อืมรถสี่หมื่นค่ะ
ต่อมาเป็นแสน
ขี่มาหอยก็ดีแล้วดิ ทำผสมก็บริขี่ค่ะ
ขี่ได้ขี่
ไป แต่ว่ากับสภาพโอเคก็บางคันที่เราเห็นอยู่เด้ บางคันที่หนูเห็นไม่บางคันที่เห็นแบบว่าแพงกว่านี้แห้งนะทุกคนหรอกะเนาะ
ใช่ไม่ผูเลยไม่ผู ใช่
สภาพคักกว่านี้อีกนะก็สิว่านะหนูก็เลย
คือเราเซ็ตพอเขาเซ็ตทั้งหยังออกเราดูดีขึ้นมาทันที
เออก็เลยหูสึกว่าเออมันก็โอเคแต่ว่าหมองบอง
คือแบบนั้นเขาแต่งขายเนาะ
แม่งค่ะคือเขาแต่งขาอาจจะมาทำความสะอาดเนาะทำความสะอาดเบิดขั้นนะ
ทำภาษาคือเฮาเนี่ย เห็นเขาขายซะประมาณนี้เฮ้ย
แต่ว่าอันนั้นไปซื้อมันเป็นน้ำยาอย่างก่อนน้ำยาขจัดคราบนะที่มันสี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 แต่ก็มาถูของเทิงมันขนาดจะกัดออกว่านุเสร็จออกประมาณหนึ่งล่ะ
นี่ เจ็ดแปดหมื่นละ ถ้าเขาเต็นขายหรืออะไรเขาประมาณนี้เห็นเขาขายเจ็ด
อืม พอมันดำอันนั้นพอเนี่ยไปถู นี่นี่เอาที่ถูเปียกนี่
เออมันไม่
มันจังบออันนั้น
ไม่ไหว มันไม่ไหว
ใครจะอื่น อะไร เออเออเดี๋ยวเอาให้ประมาณนี้นะคะทุกคน เช็คคร่าวๆแล้วประมาณนี้เลย สะอาดได้ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยเห็นอันอื่นไปเรื่อยๆได้จ้ะ
เดี๋ยวนะ